สิได้
อืม
ใส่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 เห็ด เห็ดอยู่ใส่ <laughs> สิได้
นี่นี่นี่กำลังโคตร
ฮะใส่ โอ้ยมันน้อยโพดนี่ มาอื่นก่อนยังเอา
โอ้
ฮะ ใส่เอาเหยียบมาก็บ่จัก
เห็นตายคนตายนี่ดิ อือฮึ
เอา น้อยอีหลีนี่เห็ดปวก
หูก็เหยียบมาสิ
ฮะ
ไหน
หลังจากที่เขาขีดยางมาเนาะมาเห็นเห็ด หมูน้อยนึง <laughs> มันสิกินได้อยู่บ่
ได้อีกแล้ว ไม่ได้นอนแล้วนี่
ขีดยางฝนตกห้ำ เบิ่ละ
มันบ่เห็นเลย มันดูดไฟสว่างคือบ่เห็นวะ
สิได้
จนหักก็ได้
กู
เออฮะ
เห็ดปลวกนะครับ
มีเห็ดปวก
เราคือบ่เห็นวะ
ไม่เห็น
น้าแปลกจังเลยอะ เฮาก็คือว่าบ่หาอยู่คือบ่เห็น โอ้สิได้
โคนนั่นนี่ก็คือโคนแล้วบอก
เออเด้เด้เด้เฮาก็เออบ่เนาะเราเห็นแล้วตอนนี้
ไม่ได้นอนหรอกครับ แล้วแบบมันสีขาวนะพี่
เห็ดเกาะดำ
ปลวกดำดอกง่ายเลยเนาะ เออหมู่แรกแหกมัน
อืมโชคดีนะครับ
น่าสิดีกว่านี้ครับมันลาย
ชม โอ้ยตานี่เหยียบมุนเบิดนะมึงเนี่ยเด็ด
โอ้
มันหากับโคตร โอ้บอกเถ่า โอ้ยตาน่ะสี่ดอกได้เด็ดโอ้
เฮาก็คือว่าเนมอยู่คือบ่เห็นวะ
เหยียบมาแล้วเจ้า
โอ้ยตายตายตายนี่อ้าว ยังไม่
เจ้า มัน
ดอก
โอ้เฮาเหยียบ นี่แหละพี่น้องบ่ได้เหยียบเฮ็ดจนหักเลย
ดอก
ผลงาน <laughs> ผลงานครั้งยิ่งใหญ่
ว่าผัวกูตัวจับคุเลย
เออ เขาคอมเมนต์ มื้ออื่นเช้าใหญ่คักเนาะ
โอ้ย
อยู่กับตาเขานะใหญ่คัก นี่ได้หลายเติบเด้อ สิได้ เออ
ใช่คือจนบุกแล้วสิ
โย่
ใครเป็นคนเหยียบมันสิ
ไอ้จันแล้ว
เก็บเอาเนี่ยดอก มากับโตคนข้างเลยครับพี่น้องครับ
เบิดแล้วเว้ย
เห็น
คือบ่เห็นก็คือสิเบิดแล้วล่ะเนาะ
ถึงหลักฐานนะคะ ว้าวเห็นที่ดอก
ฮะ เห็นอีกละไม่ใช่
ได้สองดอกได้สามดอก
เออมันอยู่แบบนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องถ้าใครบ่เห็นเดี๋ยวพอได้สิซูม โทรศัพท์ให้เบิ่งนี่ จึ๊ก นี่นะ
หนังตับพี่น้องเลย ดอกก็ง่ายเลยดอกง่าย
ลงไง
บ่แม่นที่ปวกขาวอีตาแล้วนะ
นี่ ได้หลายเติบป้า อัน ป้าไว้มืออื่นเช้าให้มันบานแล้วจังแกง
มันมาติดแย่งกับพี่บางแล้ว
อืม
โอ้แล้วป้าไว้ในคู่เฮาแล้ว
น่ะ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 มันกำลังแตกเลย
เหรอ อืมอันนี้เฮ็ดเนาะ
น่ะ งอ
โอ้ เจ้าตีนให้เหยียบลงหัวอยู่บ่จ๊ะ
น่ะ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 
อ่ะสิได้
นี่นี่
สิได้
อ้าว
เออ
จักเฮ็ด
โอ้ยเฮาก็เห็นอยู่เฮาเฮ็ดตีบ่เห็นซิ
เดี๋ยวบอก
เฮ้ สิได้ เออ
มาใหม่ใช่ไหม
ขึ้นมากินนี่แล้วกินนี่ยังบ่เห็น คันคันมันขึ้นมากินนี่เฮาก็เห็นแหละ หาไปหามาโพอีกแล้วสองสามดอก
กำลังเอา
สิได้
น่ะ ก็เห็นเบิ่งบ่คักมันบ่เห็นนะฮะ
เออ นี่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  จิ้มเห็ดปวก นี่หลายดอกเตอเนาะดอกนี้ก็ได้นี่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 ดอกนี้ นี่เขาก็เห็นน้ำมูคือกัน เอ๊ะมันน้อยดิ
เอาสั่นดู
เบิด
บ่เบิดมันกำลังออกแบบนี้มันบ่มีเบิด
เบิดแล้ว จบข่าว
แต่บ่ทำลายก็ได้เขาเห็นอยู่
นี่แหละพี่น้องหลังจากที่เขา ขีดยางมาฝนตก เมื่อกี้เห็ดปวกต่อ ไอ้ค่อยกำลังสะสะคือไก่สะนี่แหละพี่น้อง แพกแพกแพกไก่ย่านเดี๋ยวพ่อกี่เคปไปแล้ว แล้วก็งูกับบากันระวังเนี่ยนะ กินกินบ่ได้กินแล้วแกงเห็ดวันนี้นะ มันงอดตอด ไม่ใช่ ใช่ เออจิกดอก
สองดอก
สองดอกเนาะ
กำลังเกิด
อ๋อ มังนัดนี่พอกินแล้วบ่ เด้เด้เด้เขาเห็นแล้ว เออเขาก็เห็น นี่แหละพี่น้องถ้าไผบ่บ่เห็น จึด นี่แหละดอกเห็ด นี่ เอาก็ได้เห็ดปวกหมู่หนึงพี่น้องนี่แหละ อืมถ้าแม่นมันใหญ่นี่ได้อยู่เป็นโลเนาะ